ปั่นจักรยาน เธอจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
นักปั่นนะครับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับ ทางอำเภอหาดใหญ่ในวันนี้นะครับ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของที่ทำการปกครองอำเภอหาดใหญ่ด้วยนะครับ นะครับเรา อีกสักครู่นะครับเราจะทำพิธีนะครับ เจ้าที่เครื่องเสียงนะครับช่วยมา ตรงหน้าป้ายนิดนะครับ นะครับเมื่อกี้เรียนเชิญคุณสุรศักดิ์ทองปงแก้วด้วยนะครับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและก็บำรุงรักษา6นะครับโครงการชลประทานสำนักชลประทานที่16นะครับเรียนเชิญด้านหน้าด้วยนะครับต้อง ขอขอบคุณด้วยนะครับในนามอำเภอหาดใหญ่นะครับที่ทาง ตัวแทนของ กรมชลประทานนะครับ เรียนเชิญครับตำรวจด้วยนะครับตำรวจนะครับ แล้วก็ท่านปโสไปไหนนะปโส นะครับ ท่านสุรศักดิ์ทองปงแก้วนะครับ
ไม่เหนื่อยเลยเบิกบาน ดอกไม้บานค่ะ เอามาบานใหญ่แล้ว เอาเขินเขินเอา เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา ถ้าโหนกระแสอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอากดใจหน่อยเรารักพระเจ้าอยู่หัว เราส่งใจไปที่ โน้นหน่อยชายแดนหน่อยชายแดนส่งใจไปหน่อยเร็ว